ถ้าพูดถึงหนังสือจิตวิทยาที่โด่งดังในโลกใบนี้นะครับ ก็คงจะเป็นของเดลคาร์เนกี ก่อนหน้านี้นะครับ เราได้ทำสรุปหนังสือจุดแข็งของมนุษย์ไปแล้ว แต่อย่างว่าครับเดลคาร์เนกีเขามีในเรื่องของจุดอ่อนของมนุษย์ด้วยนะครับ และนี่เป็นหนึ่งในหนังสือคลาสสิกนะครับ ที่ขึ้นหิ้งตลอดกาลของเดลคาร์เนกี นักจิตวิทยาชื่อดังก้องโลกแห่งยุคศตวรรษที่ ยี่สิบ ซึ่งเชี่ยวชาญที่สุดในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ด้วยกันเอง เขาเขียนจุดอ่อนของมนุษย์เอาไว้ คู่กับจุดแข็งของมนุษย์ และเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะครับ มันมีปริศนาอะไรซ่อนอยู่ในจุดอ่อนของมนุษย์ เดลคาร์เนกีเขาปูพื้นให้เห็นถึงทักษะพื้นฐานในการปฏิบัติตัวต่อผู้อื่น โดยยึดโยงกับสามกุญแจสำคัญก็คือ ถ้าคุณอยากได้น้ำผึ้ง อย่าตีรังผึ้ง เคล็ดลับในการอยู่ร่วมกับคนอื่น และการทำตัวเองให้เป็นที่รักของคนอื่น ถ้าหากว่าคุณทำสำเร็จได้สามข้อนี้ ก็สามารถจะเปลี่ยนโชคชะตาได้แล้วครับ เพราะไม่เพียงแต่จะช่วยแก้ไขปัญหาในการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น แต่ยังเปิดมุมมองใหม่ๆ สร้างกระบวนทัศน์ใหม่ๆ ตลอดจนเปลี่ยนชุดความคิดความเชื่อเดิมๆ ที่คุณเคยเป็น ที่คุณเคยมี ทำให้คุณเป็นคนใหม่ที่เติบโตและเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีทัศนคติเป็นที่รักของคนอื่นๆมากขึ้น ในทัศนะของบรมครูด้านความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์เชื่อมั่นว่า ยิ่งเราเป็นที่ยอมรับของคนอื่นมากเท่าไหร่ ยิ่งสร้างมิตรภาพใหม่ๆได้มากขึ้นเท่าไหร่ ก็จะยิ่งประสบความสำเร็จในชีวิตได้มากขึ้นเท่านั้น แถมยังร่ำรวยมากขึ้นเท่านั้นด้วยนะครับ คำว่าถ้าคุณอยากได้น้ำผึ้งอย่าตีรังผึ้ง ไม่มีใครชอบถูกวิพากษ์วิจารณ์ แต่ที่ยิ่งเลวร้ายไปกว่านั้นก็คือ ถ้าโดนรุมวิจารณ์ต่อหน้าคนอื่น พูดวิจารณ์ต่อหน้าคนอื่น การวิจารณ์เป็นสิ่งที่อันตรายมากเลยครับ มันเป็นการทำลายศักดิ์ศรีของผู้อื่น ไม่ให้เกียรติผู้อื่น สิ่งที่คุณจะได้รับผลตอบแทนมาก็คือ ไม่ไว้ใจ ไม่ใช่การเปิดใจยอมรับแน่ๆ แต่เป็นการตั้งการ์ดสูงขึ้นมาและต่อสู้กลับ เพื่อพยายามปกป้องตัวเอง จงอย่าใช้คำว่าหวังดี ลุกล้ำพื้นที่คนอื่นเด็ดขาด เพราะฉะนั้นจากวันนี้เป็นต้นไป คุณจะระมัดระวังเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นนะครับ และเคล็ดลับในการอยู่ร่วมกับคนอื่น เดลคาร์เนกีเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยต่างโหยหาอยากได้รับการยอมรับจากผู้อื่น ใครสามารถมอบความปรารถนานี้ได้ให้กับผู้อื่น พวกเขาก็จะสามารถควบคุมผู้อื่นได้เช่นเดียวกัน จุดอ่อนของมนุษย์ทุกคนก็คือความปรารถนาครับ ความปรารถนาที่จะเป็นคนเก่ง เป็นคนที่ยอมรับของคนอื่น เป็นที่หนึ่ง และอยากจะได้รับการเคารพ ซึ่งก็สอดคล้องกับ six needs ของอับราฮัมมัสโลนะครับ ก็เพราะว่าทุกคนล้วนปรารถนาจะเป็นคนสำคัญ ฉะนั้นคำชื่นชมที่จริงใจจะเป็นกุญแจในการเปิดใจผู้อื่น การชื่นชมคนอื่น เป็นคนละเรื่องกับการพูดประจบ สอปลอปากหวานไปวันๆ แต่ลับหลังตั้งวงนินทาใส่ เพราะฉะนั้นจงพูดอย่างจริงใจ ชื่นชมขอบคุณผู้อื่นอย่างจริงใจ ปิติยินดีกับผู้อื่นให้มากที่สุด นั่นแหละครับ ความรู้สึกเหล่านี้มันรับรู้กันได้ การทำให้ตัวเองเป็นที่รักของคนอื่น เด็กรุ่นใหม่มักถือคติ ฉันไม่สน ฉันไม่แคร์ อยากจะทำอะไรก็ตามตามอำเภอใจ แต่จริงๆแล้วการแสดงออกว่าฉันไม่แคร์โลกฉันไม่แคร์สังคมฉันไม่แคร์ใครเลยมีอคติมีอีโก้ก็อาจเป็นความพยายามอย่างหนึ่งที่จะเรียกร้องความสนใจเพื่อให้ตัวเองเป็นที่ยอมรับก็ได้นะครับในทัศนคติมุมมองของเดล คาร์เนกีเขาเชื่อว่าคนที่รู้จักคิดเพื่อคนอื่นจะไม่จำเป็นต้องกังวลถึงอนาคตพวกเขาเองปกติแล้วคนส่วนใหญ่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในสังคมมักจะคิดถึงแต่ตัวเองถ้าอยากเอาชนะใจคนอื่นคุณจะต้องหยุดคิดถึงเรื่องของตัวเองซะก่อนและพยายามค้นหาข้อดีของคนอื่นกล่าวชื่นชมพวกเขาอย่างจริงใจต้องรู้จักให้สลับกับการรับบ้างมิตรภาพถึงจะงอกเงยได้ไม่ใช่จ้องจะเป็นฝ่ายรับเอาอย่างเดียวและเป็นฝ่ายให้เพียงอย่างเดียวจะต้องรับและให้เป็นคู่กันนะครับ และจุดอ่อนของมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุดก็คือความเห็นแก่ตัวตั้งแต่เกิดมาบนโลกใบนี้มนุษย์มักทำทุกอย่างเพื่อตัวเองเพื่อพวกเขามีความปรารถนาพวกเขาจะลงมือทำทุกอย่างเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของตัวเองแล้วถ้าถึงคราวจำเป็นต้องโน้มน้าวคนอื่นให้ทำในสิ่งที่เราต้องการล่ะคำแนะนำที่ดีที่สุดก็คือเราจะต้องรู้จักคิดแทนคนอื่นซะบ้างเอาใจเขามาใส่ใจเราซะบ้างทำให้เขารู้สึกต้องการทำในสิ่งที่เราแนะนำด้วยตัวเขาเองเช่นถ้าไม่อยากให้เขาสูบบุหรี่ไม่จำเป็นต้องทะเลาะกับพวกเขาไม่จำเป็นต้องบังคับขู่เข็ญพวกเขาให้เลิกบุหรี่เราแค่บอกว่าการสูบบุหรี่จะทำให้เขาเนี่ยสูญเสียโอกาสอะไรบ้างแล้วทำให้เขาเป็นคนตัดสินใจเองว่ายังอยากจะพ่นควันอยู่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะไม่ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของคนอื่นแต่เราแค่บอกและแนะนำในสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ คุณเคยไหมที่คุณพยายามจะแสดงความคิดเห็นหรือพูดมุมมองของคุณต่อเรื่องเรื่องหนึ่งแต่ไม่มีใครสนใจเคยไหมที่คุณแนะนำในสิ่งที่คุณมองว่าสมควรแต่ก็ไม่มีใครรับฟัง เคยไหมที่คุณต้องร้องขอให้ใครบางคนทำในสิ่งหนึ่งให้แต่เขาก็ปฏิเสธที่จะทำ ถ้าคุณเคยพบเจอกับเหตุการณ์เหล่านี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณมีวิธีการสื่อสารที่ยังไม่โน้มน้าวใจมากพอให้คนอื่นๆรับฟังหรือทำตามคุณได้เดล คาร์เนกีจึงแนะนำไว้เจ็ดวิธีด้วยกันในหนังสือเล่มนี้นะครับวิธีที่หนึ่งชื่นชมก่อนที่จะบอกพวกเขาอย่างจริงใจหากเราจำเป็นที่จะต้องวิพากษ์วิจารณ์ใครสักคนเราจะต้องชื่นชมเขาก่อนอย่างจริงใจและหลังจากนั้นค่อยวิจารณ์ถึงสิ่งที่เขาทำและจบท้ายด้วยคำแนะนำของคุณเช่นหากคุณเป็นหัวหน้างานและมีเลขาเป็นสาวสวยแต่ดันทำสรุปงานออกมาแย่มากคุณอาจจะชมเธอก่อนว่าวันนี้เธอแต่งตัวได้สวยมากทำให้เธอดูเด็กลงไปเยอะเลยแน่นอนว่าเลขาของคุณจะต้องชอบคำชมนี้แน่ๆหลังจากนั้นคุณค่อยบอกเธอว่าสรุปงานก่อนหน้านี้ที่เธอทำเข้ามามันออกมาไม่ดีช่วยปรับปรุงใหม่ด้วยนะเชื่อได้เลยว่างานวันนั้นจะต้องออกมาดีแน่ๆเพราะว่าเธอจะแก้ไขมาด้วยอารมณ์ที่ดีเพราะว่าได้รับคำชมจากคุณก่อน วิธีที่สองอย่าชี้ข้อผิดพลาดของคนอื่นตรงๆถ้าเราอยากให้ใครก็ตามหยุดการกระทำของพวกเขาเราควรหลีกเลี่ยงที่จะต่อว่าพวกเขาแบบตรงๆเราสามารถใช้วิธีบอกพวกเขาทางอ้อมเพื่อให้เขารู้ก็ได้เพราะว่าการบอกตรงๆเนี่ยบางครั้งกลายเป็นว่าเราจะไปออกคำสั่งมากเกินไปหยุดทำสิ่งนี้ซะหยุดทำสิ่งนั้นซะซึ่งไม่มีใครชอบหรอกครับมันอาจจะใช้ไม่ได้สำหรับคนที่ไม่ชอบให้ใครมาสั่งหรือบังคับวิธีที่คุณควรทำก็คือประนีประนอมเข้าหาพวกเขาอย่างอ่อนโยน วิธีที่สาม เวลาที่คุณจะวิจารณ์ใคร คุณควรพูดถึงข้อผิดพลาดของตัวเองซะก่อน คุณควรยอมรับว่ามนุษย์ทุกคนรวมถึงตัวคุณเอง ก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบไปทุกๆเรื่อง ทุกคนย่อมมีข้อเสียของตัวเอง หากคุณจำเป็นจะต้องพูดถึงคนอื่น และวิพากษ์วิจารณ์ในข้อเสีย คุณควรจะพูดถึงตัวเองก่อนว่า คุณก็มีข้อเสียเช่นเดียวกัน และคุณเข้าใจความรู้สึกพวกเขาเป็นอย่างดีในเรื่องนั้น ฉะนั้นการแก้ไขปรับปรุงตัวเอง ข้อผิดพลาดต่างๆ ให้มันดีขึ้น พวกเขาก็จะรับฟังคุณมากขึ้น เพราะว่าคุณก็เคยผิดพลาดเหมือนกัน มันก็เป็นสิ่งที่ควรทำเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้นกว่าเดิม วิธีที่สี่ หากคุณต้องการให้ใครทำอะไรให้คุณ คุณควรขอเขาก่อน อย่าออกคำสั่ง วิธีนี้เป็นวิธีปกติสำหรับบุคคลทั่วไป เราอาจจะเคยเห็นคู่รักบางคู่ หากฝ่ายหญิงต้องการให้ฝ่ายชายทำอะไรให้ก็ตาม พวกเธอจะมีเสียงพิเศษเป็นเสียงที่สอง ที่สามารถทำให้ฝ่ายชายนั้นยินยอมได้ ทำให้พวกเธอแต่โดยดี การร้องขอจะได้ผลดีกว่าการออกคำสั่งเสมอ วิธีที่ห้า รู้จักรักษาหน้าตาคนอื่นซะบ้าง รักษาหน้าคนอื่นในที่นี้ก็คือ การถนอมน้ำใจกัน เอาใจเขามาใส่ใจเรา สิ่งที่เราควรทำในการพูดคุยกันหรือทักทายกันก็คือ การพูดในสิ่งดีๆของพวกเขา เข้าอกเข้าใจเขา เช่น หากคุณเจอเพื่อนเก่าของคุณที่ไม่ได้เจอกันมานาน ปรากฏว่าเพื่อนของคุณนั้นมีน้ำหนักมากขึ้น จนคุณตกใจ การพูดทักทายว่า ไม่ได้เจอกันนานนะ ไปทำอะไรมาล่ะ อ้วนขึ้นจัง ดูท่าจะเป็นความคิดที่ไม่ดีสักเท่าไหร่หรอกครับ จากที่ไม่ค่อยได้เจอกัน คราวนี้อาจจะไม่อยากเจอกันเลยก็ได้ โอป้าก็เคยเป็นเหมือนกันครับ เจอกันนานๆเนี่ยเราเพื่อนมาทักว่า เฮ้ย ทำไมอ้วนจังวะ โห ไม่อยากคุยด้วยต่อเลยครับ เพราะฉะนั้นคุณควรเลิกพูดแบบนี้ไปได้เลย เปลี่ยนเป็นการทักทายว่าไม่ได้เจอกันนาน หน้าตาดูสดใส ผิวพรรณดูผ่องใสดีจังเลย แบบนี้คนที่ได้ฟังก็เป็นปลื้มอยู่ไม่น้อยครับ วิธีที่หก เวลาที่คุณอยากจะให้คนอื่นแก้ไขข้อผิดพลาดของเขาหรือทำอะไรให้กับคุณ อย่าลืมที่จะให้กำลังใจพวกเขา ทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเลยทีเดียว หากคุณได้พบเจอคนที่ล้มเหลวในการทำอะไรบางอย่าง มาปรึกษาหรือมาระบายให้คุณฟัง สิ่งที่คุณควรทำมากที่สุดก็คือ ตั้งใจรับฟังพวกเขาครับ ลองสวมรองเท้าของเขาเหมือนกับว่าคุณเป็นเขาดู อย่าไปวิจารณ์ถึงข้อผิดพลาดที่เขาได้ทำลงไป แบบตรงๆ หากคุณรับฟังเสร็จแล้วการให้กำลังใจของพวกเขาเนี่ยอย่างจริงใจจะช่วยปลอบพวกเขา ชื่นชมพวกเขาในความกล้าหาญที่พวกเขาลงมือทำ ชมพวกเขาในฐานะที่พวกเขากล้าที่จะมาสู้ จงบอกพวกเขาว่าเขาไม่ได้ล้มเหลวหรือผิดพลาดอะไรหรอก พวกเขาก็แค่ได้เรียนรู้เท่านั้นล่ะ วิธีการที่จะทำให้สำเร็จเพิ่มอีกมาหนึ่งวิธีแค่นั้นเอง คุณก็แค่ให้กำลังใจเพิ่มเข้าไป ทำให้พวกเขารู้สึกได้เรียนรู้มากกว่าออกคำสั่งกับพวกเขานะครับ วิธีที่เจ็ด ทำให้พวกเขายินดีทำตามคำแนะนำของคุณให้ได้ นี่คือกฎที่สำคัญมากๆในความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ ไม่ว่าคำแนะนำของคุณจะคืออะไร คุณควรทำให้เขารู้สึกอยากที่จะทำตาม หากคุณสามารถปฏิบัติตามหกวิธีข้างต้นได้ คุณก็สามารถทำข้อเจ็ดได้สำเร็จเช่นเดียวกัน วิธีทั้งเจ็ดนี้จะได้ผลหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่าง แต่หากนำไปใช้อย่างถูกต้อง ถูกเวลา ถูกสถานที่ ถูกคนแล้วล่ะก็ ก็สามารถทำให้คนอื่นรับฟังคุณได้เช่นเดียวกัน วิธีการทุกวิธีที่เดลคาร์เนกีบอก ได้นำมาเขียนบอกเล่าในหนังสือเล่มนี้ เขาย้ำเสมอว่า กฎทุกข้อในหนังสือเล่มนี้ คุณจะต้องใช้มันด้วยความจริงใจ เดลคาร์เนกีไม่ต้องการให้คุณจำทักษะและเอาไปใช้ โดยที่ไม่ได้ใช้หัวใจของคุณเลย ในการนำความเข้าใจอย่างถ่องแท้ เพราะฉะนั้นทุกๆเรื่องต้องอาศัยความจริงใจนะครับ และต่อไปก็จะเป็นวิธีที่จะทำให้คนอื่นฟังคุณมากขึ้นครับ ข้อหนึ่ง ปล่อยความคิดที่ว่าคุณรู้ดีกว่าพวกเขาไป ถ้าคุณคิดว่าคุณรู้ดีกว่าคนอื่นทุกอย่าง คุณก็มักจะมีอีโก้อยู่ในใจแล้วล่ะ เปิดใจและกระซิบตัวเองบ้าง ว่าคุณอาจจะคิดผิดก็ได้ คนอื่นๆเขาไม่ชอบฟังคนอวดรู้หรอกนะครับ จริงไหมครับ ข้อที่สอง เชื้อเชิญคนอื่นให้พวกเขาได้พูดเรื่องที่พวกเขาอยากพูดบ้าง บางครั้งเนี่ยเราก็พูดเรื่องที่เราอยากพูดมากเกินไปนะครับ เราจงเปิดโอกาสให้ผู้อื่นได้พูดบ้าง พวกเขาจะรับฟังถ้าคุณเปิดใจมองพวกเขาอย่างเท่าเทียมกัน ข้อที่สาม ถ้าคุณอยากจะให้คนอื่นฟังคุณบ้าง จงเริ่มต้นด้วยการฟังพวกเขาบ้างนะครับ พูดช้าลงบ้าง หยุดพูดบ้าง ทำท่าทางสบายๆบ้าง บอกกับตัวเองไว้ว่าพวกเขาอาจจะพูดถูกก็ได้ ข้อที่สี่ ผู้คนมักจะฟังคุณมากขึ้น เวลาที่คุณพูดน้อยลง และถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ในอำนาจ มันก็มักจะมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวล่ะ ว่าคุณกำลังพูดมากเกินไปและยาวเกินไปนะครับ ลองสังเกตตัวเองดู ข้อที่ห้า ลองถามคำถามง่ายๆ เหล่านี้ก่อนที่คุณจะเริ่มพูด เช่น ผู้ฟังเขาอยากจะรู้อะไรบ้าง มีใครอยากจะฟังเรื่องนี้บ้างไหม อะไรสำคัญบ้างสำหรับผู้ฟังของคุณ ผู้ฟังของคุณอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องอะไร ผู้ฟังของคุณรู้อะไรมาบ้าง ผู้ฟังของคุณไม่รู้อะไรมาบ้าง ผู้ฟังของคุณเคยลองทำอะไรมาแล้วบ้าง ข้อที่หก พูดด้วยเสียงที่อ่อนลงและเบาลง ลองพูดแบบนิ่มๆ แทนที่จะตะโกนเสียงดูนะครับ ข้อที่เจ็ด พูดเข้าประเด็นอย่างรวดเร็วไม่เว่นเว้อจนเกินไป คุณจะสรุปความทั้งหมด เพราะว่าคนส่วนมากจะเลิกฟัง ถ้าเกิดว่าคุณอ้อมค้อมมากเกินไป ข้อที่แปด หยุดพูดเมื่อคุณรู้สึกว่าผู้ฟังไม่ได้กำลังฟังคุณอยู่ และลองเริ่มถามคำถาม เพื่อดึงความสนใจกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ข้อที่เก้า จงให้ความสนใจกับสิ่งที่พวกเขาต้องการจะฟังมากกว่าสิ่งที่คุณอยากจะพูด ข้อที่สิบ จงมั่นใจในตัวเอง แต่ไม่ใช่มั่นเกินไปจนน่าหมั่นไส้ จงทำตัวสบายๆ หายใจเข้าลึกๆ แล้วถามตัวเองว่าคนแบบไหนที่คุณต้องการจะเป็นในตอนนี้ ในตอนที่คุณกำลังจะพูดกับใครสักคน ข้อที่สิบเอ็ด จงอย่าโกหก อย่าพูดอะไรให้มันดูดีกว่าที่มันเป็นจริงๆ แต่พูดด้วยพลังบวกและความรู้สึกว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ และจงพูดความจริงเสมอ ข้อที่สิบสอง จงทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้ว เล่าเรื่องราวของคุณ พูดในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ ข้อที่สิบสาม มีประเด็นในทุกๆเรื่องที่คุณอยากจะพูด สรุปคีย์สำคัญของหนังสือจุดอ่อนของมนุษย์เดลคาร์เนกีนะครับ จะชื่นชมผู้อื่นได้ไม่ต้องรอให้ประสบความสำเร็จ ฝึกชมคนในเรื่องเล็กน้อย เขาอาจจะมีความสุขไปทั้งวัน คำที่ควรพูดบ่อยก็คือ ขอบคุณ ขอโทษ ขออนุญาต เพราะจะทำให้เรามีเสน่ห์และสง่างามในที่สุด ข้อที่สอง ต้องรู้จักเป็นผู้ฟังที่ดี ฝึกตั้งใจฟังผู้อื่นพูดอย่างจริงใจ ให้อีกฝ่ายได้พูดในเรื่องที่ถนัดที่สุด ฝึกจำชื่อคนให้ได้ และทำการบ้านก่อนไปพูดคุยทุกครั้ง สรุปข้อที่สาม อยากได้น้ำผึ้งอย่าตีรังผึ้ง อย่างที่เคยบอกในช่วงต้นนะครับ อย่าวิจารณ์คนอื่น ยิ่งมันจะทำให้เขาปิดกั้นคุณมากขึ้น พยายามตัดอารมณ์ใช้เหตุผลให้มาก อยากให้ผู้อื่นรักจะต้องฝึกชื่นชมอย่างจริงใจ และทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเป็นคนสำคัญให้ได้ ข้อที่สี่ ความสุขเป็นเรื่องภายใน ชีวิตจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่ความคิด จงถามตัวเองว่าวันนี้เรายิ้มแล้วหรือยัง พอเรายิ้มคนรอบข้างก็จะยิ้มมีความสุขไปด้วย การที่เราวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นจะยิ่งทำให้พวกเขาปิดกั้นตัวเองและต่อสู้กลับ คนธรรมดาทั่วไปจะมีแนวโน้มบ่นว่าผู้อื่น แต่ผู้นำที่ดีจะรู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเอง รู้จักให้อภัยผู้อื่น เราจะต้องพยายามตัดอารมณ์และใช้เหตุผลให้มาก ถ้าหากอยากให้คนอื่นรักและชอบ จะต้องทำให้อีกฝ่ายรู้สึกได้รับความเคารพและความสำคัญเช่นเดียวกัน และฝึกชื่นชมผู้คนออกมาจากใจ มองให้เห็นข้อดีของพวกเขาจริงๆอย่างจริงใจ หยุดคิดเรื่องตัวเองสักพัก และมองว่าเขาเก่งกว่าเราในเรื่องใดบ้าง จะทำให้เราเป็นที่รักของคนอื่น คนสองคนที่มีฐานะมีทุกอย่างเหมือนกัน อาจจะมีความสุขที่แตกต่างกันได้จากสิ่งที่เขาคิด ความสุขเป็นเรื่องมุมมองความคิด เป็นเรื่องของ state of mind เราควรจะฝึกยิ้มให้บ่อย ถามตัวเองว่าวันนี้เราอมยิ้มบ้างหรือยัง เวลาเรายิ้มเนี่ย เราจะทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น คนรอบข้างก็รู้สึกดีขึ้น และส่วนใหญ่เนี่ย เวลาที่คนอารมณ์ดี ก็มักจะชื่นชมผู้อื่นได้ต่อ ไม่ต้องรอให้ตัวเองเนี่ย ได้มีความสำเร็จก่อน แล้วค่อยไปชื่นชมเขา การชมผู้อื่นในเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่น อยากมีผมสวยๆแบบเธอมั่งจัง อาจทำให้คนที่ได้ยินมีความสุขไปทั้งวันก็ได้ เดล คาร์เนกีเคยสัมภาษณ์นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จและพบว่าเคล็ดลับสู่ความสำเร็จก็คือการตั้งใจฟังผู้อื่นอย่างจริงใจ พนักงานขายที่เก่งไม่ใช่คนที่พูดเก่ง แต่คือคนที่ฟังเก่งและตั้งคำถามเก่ง นอกจากนี้เราจะต้องฝึกจำชื่อคนให้ได้ และทำการบ้านกับอีกฝ่าย ก่อนที่จะไปพูดคุยก็จะช่วยสร้างความประทับใจได้ หลายครั้งนะครับที่เราไม่ได้เตรียมตัวในการพูด ก็ไม่สามารถที่จะพูดรู้เรื่องกับคนอื่นได้ ไม่สามารถเชื่อมต่อกับคนอื่นได้ เทคนิคการถกเถียงแบบโซเครติส เทคนิคหนึ่งในการเจรจาก็คือ การพยายามให้อีกฝ่ายพูดว่าใช่ให้บ่อยมากขึ้น อย่าเริ่มต้นด้วยความขัดแย้ง แต่ให้เริ่มจากเรื่องที่เขาจะโอเคด้วย เพื่อสร้างบรรยากาศของความเข้าอกเข้าใจ เมื่ออีกฝ่ายพูดคำว่าใช่หรือเห็นด้วย ไปถึงจุดหนึ่ง จึงค่อยหยิบยกประเด็นสำคัญของเราขึ้นมา ก็อาจจะนำไปสู่การขายก็ได้นะครับ ก็จะช่วยให้การเจรจาครั้งนั้น มีแนวโน้มเป็นไปตามที่เราต้องการมากขึ้น และสำหรับท้ายสุดของพอดแคสต์นะครับ ก็จะเป็นกฎหกประการที่ทำให้คนรักของเดล คาร์เนกี มีอยู่ดังนี้ครับ กฎข้อที่หนึ่ง จงให้ความสนใจแก่คนที่เราติดต่อด้วย และเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพวกเขาโดยแสดงออกทางกาย วาจาใจ ไม่ควรพูดแต่เรื่องของตัวเอง กฎข้อที่สอง การยิ้มจะช่วยสร้างรอยพิมพ์ใจให้บังเกิดแก่ผู้คนที่พบเห็น ทำให้เกิดมิตรภาพขึ้นทันทีได้ กฎข้อที่สาม จำชื่อคนคนนั้นให้แม่นและเรียกให้ถูกด้วย กฎข้อที่สี่ ให้ความสนใจฟังเรื่องที่พวกเขาพูด เป็นนักฟังที่ดี ให้เขาพูดเกี่ยวกับเรื่องของพวกเขาตามความพอใจ แล้วเขาจะรักเราไม่รู้จักลืม กฎข้อที่ห้า จงพูดในเรื่องที่พวกเขากำลังคลั่งไคล้หลงไหล และเรื่องที่พวกเขามีความรู้ความชำนาญ เรื่องที่พวกเขาชอบอยู่ เรื่องที่พวกเขากำลังภูมิใจ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณฟังเรื่องพวกนี้แล้ว เขาจะได้รับความตื่นเต้นและเคารพคุณมากขึ้น กฎข้อที่หก จงทำให้พวกเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญ จงชี้เห็นจุดสำคัญดีเด่นในตัวพวกเขา และทำเช่นนั้นด้วยความจริงใจและแนบเนียนมากที่สุด ทุกคนจะชอบคุณมากขึ้น และความเป็นธรรมชาติของคุณนี้จะทำให้คนเนี่ยสรรเสริญคุณไม่ว่าต่อหน้าหรือลับหลัง หลักการที่สำคัญในการที่จะใช้ความรู้ในหนังสือจุดอ่อนของมนุษย์นะครับ สำคัญก็คือหลีกเลี่ยงการโต้เถียงด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าบางครั้งในการสื่อสารกันและกันเนี่ยเราจะเถียงเขาชนะ แต่ก็จะทำให้เสียมิตรภาพ และแสดงความเคารพในความคิดเห็นของพวกเขา อย่าบอกว่าพวกเขาผิด ถ้าเราผิดจงรับผิดทันที และจงเริ่มต้นด้วยการเป็นมิตรด้วยการพูดจาไพเราะอ่อนหวาน ไม่นำเรื่องที่ขัดแย้งมากล่าวให้ขัดใจกัน จงปล่อยให้พวกเขาเนี่ยพูดระบายอย่างเต็มที่ และทำให้พวกเขารู้สึกว่าความคิดนั้นเป็นของพวกเขา พวกเขาจะคล้อยตามเราโดยง่ายๆ ทั้งที่ความคิดเป็นของเรา และพยายามมองดูเรื่องต่างๆ ในแง่หรือสายตาของพวกเขา และหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็แสดงความซาบซึ้งใจในความคิดของพวกเขา แสดงความเห็นใจในความต้องการของพวกเขา สุดท้ายถ้าเราฟังในสิ่งที่พวกเขาพูดด้วยความภูมิใจและความเด่นของพวกเขา และหลังจากนั้นเราก็กล่าวชื่นชมด้วยความชาญฉลาด ความเมตตา สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะเคารพรักเรา จงเน้นไปที่ความคิดเห็นของพวกเขา เป็นเรื่องที่น่าสนใจ น่าฟัง น่ากินใจ เห็นจริงเห็นจัง และสุดท้ายอย่ายุแยงตะแคงรั่วนะครับ ตั้งใจฟังให้มากที่สุด และชื่นชมจากใจจริง และมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่อ่านหนังสือเล่มนี้จบแล้วนะครับ จุดอ่อนของมนุษย์จากเดล คาร์เนกี นี่เป็นสรุปสั้นๆนะครับของหนังสือเล่มนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ สามารถฟังซ้ำได้นะครับที่ playlist นะครับหนังสือจิตวิทยานะครับใน YouTube Motivation Podcast วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่สละเวลาในการรับฟัง Motivation Podcast สวัสดีครับ